ศาสตร์กุนขแมร์แบบเต็มรูปแบบนะครับในขณะที่นักชกของเรากับบัวขาวเล็กครับศาสตร์มวยไทยใส่กันแบบเต็มรูปแบบเหมือนกันครับวัดกันไปเลยครับไฟนี้โอ้โหแข้งขวามาแล้วก็เจอหมัดขวาตามไป
มาครับโอ้ยเตะขวาไม่โดนครับบัวขาวเล็กต่อยซ้ายครับพยายามจะบวกศอกเหมือนกันครับโอ้แล้วมั่นใจโดนต่อย
ถ้าเราไปด้วยความตั้งใจหรือว่าไปด้วยสภาพนะครับผมเชื่อเลยว่าเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไม่มีแพ้นะครับเพราะว่าความเหนือชั้นความห่างชั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีเห็นอยู่กิ๊กหนึ่งย้ำว่าไปด้วยสภาพและไปได้ด้วยความตั้งใจใช่ว่าจะไปเฉพาะเอาค่าตัวเท่านั้นครับนี่เป็นคลิปการต่อสู้ล่าสุดของเจ้าบัวขาวเล็กศิษย์อบุญชอบครับไปชกที่ประเทศกัมพูชาชกกับนักชกที่มีชื่อว่าริทธิรูคัสครับวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาโดยใช้ชื่อมวยนะไปชกที่กัมพูชานะใช้ชื่อมวยว่าอิสดาสอภาราชนะครับนักชกจากประเทศไทยของเราวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับมวยไทยปะทะกุนขแมร์วันนี้ขอเสนอ กองออกยอกกองออกยอกยอกยอกสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ช่อง YouTube ของเราเหมือนเดิมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามนะครับช่องของเรายังมีคลิปมวยใหม่ๆให้รับชมอีกมากมายกดคลิกเข้าไปดูในช่องวิดีโอของคลิปเราได้เลยครับสำหรับคลิปที่ท่านไหนยังไม่ได้ดูส่วนใครที่มาดูช่องเราเป็นประจำรายงานตัวได้ที่คอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับกุนขแมร์ปะทะมวยไทยครับเจอเจอกันประจำครับมีคลิปลงประจำทุกสัปดาห์ครับก็ติดตามเอาไว้ไม่พลาดคลิปมวยใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างนี่ฮะ นักชกกัมพูชาครับฝ่ายแดงเจอกับทางนักชกไทยนักชกไทยเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อเดิมที่อยู่ประเทศไทยนะครับที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ถือว่าอ่ะแฝงชื่อไปแล้วกันแต่ว่าที่ประเทศไทยเรารู้จักกันดีในนามของบัวขาวเล็กศิษย์อบุญชอบครับดูกับสีหน้าค่าตารูปร่างต่างๆนานาเหมือนบัวขาวครับหน้าตาเหมือนบัวขาวนะเราก็เลยจัดชื่อว่าเป็นไอ้เจ้าบัวขาวเล็กนั่นเองครับรายการล่าสุดที่บัวขาวต่อยเนี่ยเต็มได้ว่ามีพี่อึ่งอุบลก็เคยเอาไปจัดเหมือนกันแล้วก็มีรายการกลุ่มพลังใหม่ก็เคยจัดนะสำหรับทางบัวขาวเล็กนะครับแต่เดี๋ยวมาดูครับชั้นเชิงเป็นอย่างไรในวันนี้จะกองออกนอกท่าไหนครับ ไปด้วยสภาพครับไปตั้งใจครับไม่ได้มีไปเพื่อไปเอาค่าตัวครับ ถ้ามีไปเอาค่าตัวอย่างเดียวก็กองกลับมาหลายรายอย่างที่เราเห็นเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเราตั้งใจครับเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีเป็นรองครับวางแข้งซ้ายไปครับบัวขาวเล็กครับนักมวยกัมพูชานี่มั่นใจใหญ่เลยครับเดินใส่เราท่าเดียวครับโอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายของบัวขาวเล็กครับ หมัดขวามาครับกึ่งหมัดกึ่งศอกครับสำหรับทางนักชกกัมพูชาครับแต่บัวขาวเล็กนี่ดันสู้เลยครับนี่ครับไม่ได้หนีอะไรมากมายครับ ขยับเข้าไปครับจริงๆก็บัวขาวเล็กเนี่ยก็มีประวัติการต่อยภูธรอยู่นะหลังๆนะครับเห็นต่อยกับเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ด้วยนะครับ ที่มวยภูธรนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับไปต่อยออกทีวีที่เขมรกันบ้างครับถีบมาแล้วก็หมัดขวาไปครับบัวขาวเล็กพยายามจะมีศอกกลับนะครับ เนี่ยถอยครับวนครับตั้งใจครับจริงๆเราเห็นว่าเขาตั้งใจมากๆกันตอนไหว้ครูนะครับผมดูนี่ดูออกเลยครับว่าเออไม่ได้มีไปเล่นๆครับ ไปนี่ตั้งหน้าตั้งตานะครับตั้งสมาธิครับตอนไหว้ครูนี่เห็นกันชัดเจนครับ วันนี้มาแล้วครับบัวขาวเล็กครับ
จะมีภาคที่เมืองกรุงอีกไหมครับก็ต้องรอดูเหมือนกันแต่ว่านี่ไปลองดูครับโอ้โหตัดลำตัวสวยครับบัวขาวเล็กครับเอาละครับนักชกกัมพูชาว่าไงโดนถีบท้องอีกหนึ่งทีครับเอ้ยมันถือท้องมันไม่ได้ถือหำไปฟ้องเอียงกันนี่ อ่าครับมันก็โดนกันบ้างเลยครับถีบซ้ายไปครับสวยๆไปครับแล้วก็เนี่ยมาครับพยายามจะค้ำโอ้โหถีบมาครับยังไม่ได้ครับบัวขาวเล็กนี่ถอยหลังแล้วก็จดจดจ้องจ้องครับคือว่า ตั้งใจเลยครับนี่ครับเล็งครับ ตีหน้ายักษ์ขู่แล้วครับแล้วก็นี่ฮะโอ้จากปัญหาแต่แนวตีเนาะเอาละครับนักชกกัมพูชาเดินใส่ต่อครับแล้วก็เหมือนฟันยางนี่ยังไงครับฟันยางมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าครับ เนี่ยคายฟันยางออกมาเบาๆถีบครับโอ้ยเข้าไม่ติดเจอถีบครับแล้วก็นี่ฮะบ่นอีกแล้วครับ คือผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ถูกกระจับนะครับเออ ถึกถีบท้องน้อยซื้อๆกับจม อ่าละครับบัวขาวเล็กนี่ ก็ตั้งใจครับไม่ได้หนีมากนะครับเนี่ยยืนคุมเตะซ้ายครับมาแล้วครับต่อยท้องครับยังไม่ได้ครับถีบขวาไปครับนักชกกัมพูชานี่เดินใส่ท่าเดียวแล้วครับเดินใส่ท่าเดียวหลุยท่าเดียวนี่ก็โอ้หมัดขวามาครับโอ้โห ดูครับดูสีหน้าศอกขวาครับแล้วก็มียิ้มใส่เราบ้างครับถีบไปครับบัวขาวเล็กถอยหลังตั้งรับครับบัวขาวเล็กโอ้ยศอกมาครับศอกซ้ายครับยังไม่ถึงบัวขาวเล็กหมุนออกครับบัวขาวเล็กขยับออกไปหมุนออกซ้ายครับหมุนออกซ้ายยกโยกหลบนิดหน่อยครับมาครับนักชกกัมพูชาเดินใส่ครับแล้วก็ยังไงครับนี่ครับท่าหมัดโอ้ยนี่มันสไตล์มวยฆ่าสิงโตชัดๆดูนี่นี่การยื่นแขนครับมวยฆ่าสิงโตครับเอาละครับยื่นมาสองแขนเป็นท่าสิงโตที่จะขย้ำเหยื่อครับนี่ครับเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วโอ้ยดูทากาดมวยถือแข้งซ้ายเนี่ยเป็นไดเออหมดยกก่อนนะครับดูกาดมวยเขาก็จะยื่นมวยอ่ายื่นมือมาสองสองข้างนะครับนี่มันศาสตร์กุนขแมร์ชัดๆเลยนะครับโอ้โห สุดยอดครับเอาละครับเราจะดูศาสตร์กุนขแมร์แบบเต็มรูปแบบแล้วครับในขณะที่นักชกของเรากับบัวขาวเล็กครับศาสตร์มวยไทยใส่กันแบบเต็มรูปแบบเหมือนกันครับวัดกันไปเลยครับไฟนี้โอ้โหแข้งขวามาแล้วก็เจอหมัดขวาตามไป ต่อยซ้ายครับนี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวดูการ์ดครับการ์ดมวยของแขนแต่โดนเตะแขนอีกหนึ่งครั้งครับต่อยมานะครับโอ้โหนะครับเดินขย่ำครับมวยคาสิงโตเดินขย่ำไอ้คาสิงโตมันเดินมาแล้วบัวขาวว่ายังไงบัวขาวถอยหมุนออกขวาครับบัวขาวถอยเตะซ้ายครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าถีบมาครับโอ้ยคาสิงโตศอกขวาครับศอกคาสิงโตมาแล้วครับพยายามจะเดินเบียดแล้วครับตีเข่าซ้ายครับโอ้โหแต่ดูสีหน้าค่าตาครับของนักชกกัมพูชานี่เป็นยังไงครับคือเป็นสีเศร้าๆคือเป็นสีเศร้าๆแต่ละเอาเอาครับบัวขาวบัวขาวบัวขาวบอกไม่กลัวครับเดินเข้ามาเลยครับบัวขาวเล็กบัวขาวเล็กเตะขวาเข้าชายโครงเต็มๆครับมาครับอุ้ยพยายามจะศอกครับบัวขาวเตะซ้ายครับเข้ากาดเต็มๆเหมือนกันครับโอ้ยเอาละครับมาศอกขวาจามเข้าไปอู้ศูนย์ศูนย์นี่โดนถีบท้องครับทำท่าเหมือนจะโมโหเหมือนกันครับนี่ครับเดินใส่ครับเดินใส่อย่างเดียวไม่ได้สนครับเตะมาเลยทนได้โอ้โห แกก็ทนใช้ได้นะครับนักชกกัมพูชาครับในขณะที่บัวขาวนี่ก็เน้นครับแล้วก็อย่างที่บอกไปด้วยสภาพร่างกายเหมือนกันครับวันนี้อ่าครับเดินใส่มาครับ เสียงจะดังขึ้นนิดหน่อยนะผมมันนะครับออยู่ในความมันอยู่หมัดขวามาครับอู้มาเบียดเบียดมาบัวขาวเสียบเข่าไป อู้ศอกครับ แต่แกเศร้าเลยเดียวเบิ้งหน้าแกเบิ้งตานะครับนักมวยคนหนึ่งอ้าปากอีกคนหนึ่งนี่ยังทรงๆอยู่เลยครับดูว่าสภาพร่างกายดีครับสำหรับทางบัวขาวเล็กครับ นักชกกัมพูชานี่มาแบบอ้าปากแสดงว่าหายใจไม่ทันนะครับเตะขวามาครับแต่ไม่เป็นไรครับเขามีวิชามวยคาสิงโตอยู่นะครับเตะซ้ายมาครับโอ้ยเตะขวาไม่โดนครับบัวขาวเล็กต่อยซ้ายเขาพยายามจะบวกศอกเหมือนกันครับโอ้แล้วมั่นใจโดนต่อยท้องเอ้าโอ้ โอ้ลงไปก่อนครับแบบนี้ครับ คือทรงๆเหมือนกันเหมือนเหมือนท้าให้ต่อยท้องนะแล้วก็นอนหงายแผ่ครับ ยังไงครับ เอาจริงๆบ้านเรานะถ้าเห็นท่าเนี้ยควรแบบ ควรมันคือมันจะนับเกินแปดเกินสิบแล้วอะแต่ว่าก็เหมือนกับเออพักให้พักไปก่อนเถอะลูกนะ เนี่ยดูครับคือเราต้องนับเท่าไหร่ครับหรือว่าเรานับกันถึงตอนแค่ลุกก็พอนะครับไม่ได้นับจนถึงพร้อมชกนะครับถ้าอย่างเงี้ยต้องลุกออกมาบอกว่าพร้อมชกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแท็กติกของเขาก็ได้ก็คือคลายฟันยางออกก่อนนะพอนับครบแปดแล้วก็ลุกขึ้นใหม่เอาครับไล่ต่อครับบัวขาวเล็กต่อยท้องครับบัวขาวเล็กต่อยท้องไปอีกหนึ่งทีครับบัวขาวเล็กค้ำบัวขาวเล็กค้ำมาครับเตะซ้ายครับบัวขาวเล็กต่อยท้องไปอีกหนึ่งทีครับเอาละครับบัวขาวเล็กเดินใส่ขย้ำเหยื่อแล้วครับบัวขาวเล็กถีบไปหมัดขวามาต่อยท้ายเอ้าโอ้ยหลงใส่หลงขวาเตะขวาไปครับต่อยซ้ายโดนจังๆครับต่อยท้องครับเอาครับพยายามจะปิดเกมพยายามจะปิดแผลให้ได้นะตอนนี้ในบัวขาวเล็กเดินใส่เต็มที่เดินขยี้เต็มสูบครับเดี๋ยวเตรียมจูบพระสุธาได้เลยครับคุณขแม่คุณขแม่เตรียมจูบพระสุธาได้เลยดูกาดครับนี่ครับกาดมวยค่าสิงโตพยายามปิดลำตัวแต่เจอศอกฟันไปหนึ่งทียังไม่ได้ตีเข่าขวาไปพลิกออกมาตีเข่าขวาอีกบัวขาวเล็กขย่ำขย่ำครับโอ้ยนี่ครับเกาะเชือกแล้วครับกัมพูชาว่ายังไงกรรมการบอกอย่าฟ้าวอะไรนะมวยผมสิเป็นลมเอาเดินใส่โอ้โหแกดุครับทีนี้กัมพูชาแกบูเอาคืนนักชกกัมพูชาเอ้าหมื่นหมื่นก็สิเป็นลมมาเนี่ยเอ้า เอาไปห้ามไว้ครับนักมวยผมหมื่นอยู่อย่าฟ้าวเข่าอ้าวคนนะว่าตีอู้ยเข่าโดนจังๆต่อยท้องอีกหนึ่งที่เสียบเข่าไปอีกหนึ่งที่เอาละครับบัวขาวเล็กถอยออกมาครับตอนนี้ไม่ประมาทครับ ไม่ประมาทอยู่ในเกมของตัวเองก่อนนะครับเอาครับนักชกกัมพูชาก็ผ่อนแรงผ่อนแรงบอกโอ้ยเซามีแห้งก่อนได้บอขอถอยได้บอโอ้ยหมัดมาครับแล้วก็มีออกมาครับวนออกซ้ายครับสำหรับทางนักชกกัมพูชาบัวขาวเล็กนี่เตะขวาไปครับตอนนี้เตะมันเลยครับยกนี้เตะขวาแต่ไม่ประมาทครับเตะตีเข้าไปเอาเอาละครับเวลาหมดไปได้ประมาณสักหลายวิแล้วนะแต่ว่าเขาไม่หยุดนะครับ เออยังดีที่มีตัวจับเวลาให้ดูนะทุกคนเห็นเวลาใช่ไหมครับอยู่ตรงด้านซ้ายล่างนะครับในหน้าจอ ตามกันต่อในยกที่สามครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ใครไม่ตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมีคลิปมวยใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมเหมือนเดิมนะครับทางช่อง YouTube ของเราครับมวยไทยสามร้อยหกสิบห้าวันต่อยมาครับโอ้โหเตะมาครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าศอกมาบวกกันครับเอาบัวขาวบวกแล้วครับตอนนี้ครับเขาก็จะเล่นเราเหมือนกันครับเขาบอกว่าเขาต้องเอานับน็อกเราให้ได้ครับในที่เรานี่ก็ถอยหลังตั้งรับแล้วก็ดักเสียบเข่าครับโอ้ยเอาครับกัมพูชาคาสิงโตเดินมาแล้วกัมพูชาคาสิงโตเตะขวามาบัวขาวถอยครับไม่ได้เร่งไม่ได้รีบบัวขาวถอยหลังตั้งรับจ้องครับบัวขาวจ้องครับจ้องเตะขวาอุ้ยอย่าเป็นสุยผัวปากเดินเข้ามาไหมนี่ฮะนี่กาดคาสิงโตครับเห็นไหมครับนี่ฮะดูกาดมวยมวยคาสิงโตแล้วก็ไม่เอาครับเขาบอก ยังไงเอ้ากรรมการกับพ่อกรรมการโอ้ย ไม่ขัดใจโอ้ยเตะฟรีคิกไปเลยครับลูกนี้ครับเตะซ้ายเข้ากลางหลังครับต่อยท้องอีกหนึ่งทีครับบัวขาวเล็กบัวขาวเล็กถีบขวาครับบัวขาวเล็กถอยเสียบเข่าซ้ายครับบัวขาวเล็กต่อยซ้ายครับมวยค่าสิงโตมองกรรมการนิดหน่อยไม่รู้จะฟ้องอะไรเบิดแนวฟ้องแล้วเอาเอาว่ายังไงครับบัวขาวเล็กถอยหลังมวยค่าสิงโตขยับใช้ท่าหลอกล่อครับโอ้โหนี่มันท่าค่าสิงโตจริงๆด้วยนะครับสังเกตเลยครับนี่ครับการ์ดมวยครับเนี่ยยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักเตะซ้ายครับโอ้ยต่อยหมัดขวาไปแล้วก็โยนเข่าลอยไปหนึ่งทีครับแล้วก็เกี่ยวคอลงมากองออกยอกครับโอ้กรรมการบอกออกไปก่อนไม่ทันได้นับดอกเออนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะผมนับครบสิบแล้วนะ แต่กรรมการเนี่ย อ่า เล่นแบบอะไรไงครับไม่นับหรือเปล่า เอา เอาโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าจบแล้วนะครับโอ้นับสิบครับ กอบช่วยเต็มที่แล้วครับพยายามให้พักผ่อนแบบสุดๆแล้วครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับวิ่งเข้ามุมไปบัวขาวเล็กเสียบเข่าครับโยนเข่าไปเลยครับใช้วิธีโยนเข่าร้อนแล้วก็กอดคอลงมากรรมการพยายามจะห้ามนะครับไม่ให้ไปเอาต่อครับนี่โยนเข่าขวาเข้าไปจังๆครับเป็นตะสั่งอีหลีกรรมการบอกโอ้ยไม่เห็ดมวยข่อยคักไม่เห็ดมวยข่อยแน่นอออกไปออกไปไม่เห็ดลูกข่อยไหลพะนะว่าโอ้แล้วนี่ก็กองตูดให้เลยครับนี่ครับดูภาพช้าครับบัวขาวเล็กโดนเย้ยโอ้โห เกี่ยวคอลงมาอีกเอาเยกบาทกันนะ โอ้สะใจจริงๆครับ โอ้บัวขาวเล็ก ชนะน็อกไปนะครับแล้วก็นี่ฮะต้องพยุงกันหน่อยแล้วครับมวยคาสิงโตโอ้ยโอ้ยสิงโตยางเมียบานบ่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปลงไป นะครับแล้วก็เอามาพี่ก้อนมาพี่ก้อนมามาถ่ายรูปของพี่บักละ โอ้ยทำไมเหตุกันคาเหตุกันแน่เนาะก็บอกว่าให้คัดมาแน่เป็นอย่างคือบอกคัดมาแน่ไอ้มวยเก่งๆแต่ว่าเบิร์ดสภาพอ่ะอันนี้ก็คือฝีหน้าคาตานะครับขอปรบมือให้ทีมงานบัวขาวเล็กด้วยนะครับนี่คือฝีหน้าคาตานักมวยทุกคนที่ทำไปสู้นะครับเราขอชื่นชมจริงๆเลยนะครับกดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปครับ